สวัสดีครับพี่น้องสวัสดี FC อีสานบ้านนาสตูดิโอสุขุสุขคนครับผม เห็นเถียงหน้าจังสีบ่ต้องตีไปแนวอื่นพี่น้องมีแนวเดียวแหละครับ <laughs> ออกล่ากันครับพี่น้องวันนี้ก็พานเถาเฮาคือเก่า
คือเก่าคือเก่าหมดนี่
ไป กำลังห้องถ่วงอยู่พี่น้องมื้อนี้ บ่ได้กินข้าวเช้าเนาะเลยเอามาห้องเป็นธรรมดาแหละครับของมื้อนี้ ว่ายานมันสวยว่าซั่นพานเถายานพานเถาเฝ้า ถ้าได้กินข้าวอยู่
บ่ ธรรมดา ท่านเฒ่า9 โมงออกจากบ้านแล้ว มันห่างซ่าบ่คือผู้เฒ่าผู้หนุ่ม
เฮ้ยคือว่าตัดผมไหมเปิดใน FC เบิ่งกันนะ <laughs> โอ้โหคือรอแต่ว่า <laughs> ปัดโต โอ้ตัดผมไหม
ปีละครั้ง
<laughs>
ปีละครั้งบ่
ตัดผมปีละเทื่อเด้อ สภาพไม้เฮามื้อนี้ก็ มีแบบจังได๋ล่ะพี่น้องให้วางได้ล่ะไอ้ทั้งแรงทั้งถ่วมในปีเดียวกัน <laughs> น้ำก็หลายครับยามนี้ช่วงนี้น้ำหลายฝน มันเลงที่หลังเนาะ มันก็ได้แก้วนี่นะพี่น้องมาห้องทองกับวันนี้เนาะ ครับสปอนเซอร์มาเกมไงจักหน่อย นี่ครับ บรรยากาศทง ช่วงนี้ก็ ต้มไว้ๆแล้วล่ะพี่น้องเป็นสีหนาวๆแล้วล่ะกี่ฟ้าก็แปลนจังปังอยู่ สภาพไม้ก็ จังซี่ล่ะพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันครับสิเป็นจังไดสิคือบ่ ขี้เข็บบ่ล่ะ ไปพี่น้องครับไปหางูนำกัน สิเป็นจังไดสิมันบ่มันไปเบิ่งน้ำพันเถาครับพี่น้องใส่ยักหลังล่ะ
สามหลัง
สามหลัง สามหลังแล้ว
นี่เดี๋ยววงนี้สิบ่พอ
กู้นั่นหกนั่น
ไปบ่ได้เที่ยวเข้าไปนี่ ไปกันเลยไป
แต่สมัยใดบ่แต่ว่า
มันมี
บ่นี่
เทียนน่ะ
ท่านถามว่านั่งกินต้มหนูอยู่ดีถือบวงอยู่ซื่อนี่เด้อบ่นะ <laughs> เถียงหน้าเถียง นี่ครับเถียงหน้าอยู่ซื่อนี่นั่งกินต้มหนูอยู่บ่นะ มาผู้เดียว จู้จู้อยู่ว่าซั่น ช่วงเป็นปอง รอดนี่แหละ บักหญ้านาฬิกานี่ก็เริ่ม เอาเรื่องแล้วเด้อพี่น้อง โอ้คุณตะขวยอยู่ทางล่างพุ่น บ่เห็นเนาะมันหญ้าคุ้มครับ หูโซเลย ขวยหนูต้นแปนปากขวยแก่งไม่ได้อยู่ ลงหันแน่นี้เนี่ย วันนี้แล้ว หุ่นขวยมันโอ้มีขวยต้นพี่น้อง มีขวยมีขวย หูใหญ่เด้อนี่ หมายมันบ่มีทางกันนำมันปากงูแล้วเด้อไงเบิด <laughs> อย่าว่าประมาทโอ้มีทางอยู่เด้อพี่น้องโอ้ เอาหมัน นี่พี่น้อง ทำแล้วครับ เดี๋ยวที่พามาเอาโซโคลับ <laughs> เอาไอ้เลข ขึ้นนี่พี่น้องเดี๋ยวมาเบิ่งกันครับถูกเพิ่นมันสิหมดยามใดว่าบ่รู้คือกันครับ ถูกไอ้ไข่พะนะ เขาเจ้าแถมมาน้ำซื้อถูกอันนี้มานะ ถูก อันนี้ ไรยุ่งถูกเปิ้นยุ่งมัน <laughs> ถูกต้องยุ่งกัดเลย อย่ามีแน่หรอวะ นี่ครับ เดี๋ยวให้ยายเบิดจุดนึงเลย <laughs> เดี๋ยวมาเอาเลขน้ำกันพี่น้อง ถ้าเบิ่งกันพี่น้องมัน <laughs> ทูบใบไข่ เฮ้ยเพลงไหนพันเถาเฮามื้อนี้
ก็ การันตีบ่ได้หรอก
กำลังตีบ่ได้ว่าแต่ได้ยินแรงก็โอเคเนาะ
โอเค
โอเคโอเค
บอกไปก่อนมันบ่ได้ มันขาดบ่ได้
เหลือดอกเดียวนึงมัน
ของเฮาหาบางเที่ยเป็นตามันก็บ่ เป็นจังซี่แหล้ว มันบ่คือใจเฮาคิดนี่ มัน เฮาห่างไปห่างไปโอ้ เทิงขวยเทิงทาง ใจแล้วนั่งยิ้มอยู่ จอนยามกลับมานั่งหน้าแห้งอยู่ ถ้าบ่ไหว
ตันนายเนาะ
ก็สิบ่อยาก ท่านถามว่า เป็นจังไดนั่น เอาเป็นว่า อย่าพาถามช่วงนี้
ให้ไปเบิ่งกันอยู่หม่อง ไปใส่รถพี่น้อง
ถ้าไปรุ่นเอารถ
ถ้าเป็นรุ่นเอารถเนาะ น้ำลายเหนียวเลยพี่น้อง เว้าเสียงบ่พุ่งบ่ออกมาเลย <laughs> เป็นจังไดติ ใส่บ่วงกันคำมับเลยแล้วพี่น้อง <laughs> มาแต่ ไปตั้งแต่ 4:30บ่ แม่นบ่เฮียเบิด 4:30 40แล้วๆนี่แหละออกจากทับไป กลับเข้าทับอีกเที่ยนึงก็บ่าย 3 สิ 4 โมงอ่ะอีก5 นาที 4 โมงเดี๋ยวพี่น้องกลับเข้ามา น้ำก็เอาไปกินขวดนึง มัดแอดแลด ขวดไอ้เป๊ปซี่นะครับขวด30นั่นแหละ นะ หลุนเบิ้งครับพี่น้องกับพันเท่านี้แหละสิเป็นจังไดสิ คือบ่ ก็สิบ่ได้กินแรงอยู่บ่เนาะนี่เบิดนะ
รักเนื้อง่าย
นะธรรมดาแล้วมันทันเที่ยวมา <coughs> ห้อยกินก็ห้อยกินมาแล้ว ห้อยกวดกินพี่น้อง <laughs> ห้อยมันกวดกินก็มีอยู่เด้นี่ ห้อยกินจกบุกห้อยมากินตัวนี้
ท่านบ่วง
ห้อยพันดิ โอ้ มันลอยพันลงกันโอ้เบียงออกจากทางเลย ปะทุ กาลวงข้องูเห่าหางกระดิ่งแดงเดียว <laughs> โอ้ย <coughs> ฮะ กลับมาใหม่เบิ้งวันนี้เนาะ
นะมันต้องกลับมาแหละ งานอยู่เด้อ งานเที่ยว
สวย ปลาตะเพียน ไม่เป็นปลาตะเพียน ลอยอยู่ในน้ำ ตัวบ่ใหญ่หรอวะ ซ้ำนี่แหละพี่น้องซ้ำ3 นิ้วนี่แหละ ปลาตะเพียน <coughs> ไปกันตัว อันต่อห้องพยายามสนอีกส่วนหนึ่งครับ พันเตย ไปหา ยามบ่วงเจ้าของมานี่ ฮะติดตาม ลุ้นกัน <laughs> ถ้าเบื้องตอนเขาทับพี่น้องติดตามลุ้นกันครับ <coughs> พี่น้องว่าห้อย มันคือขาด ขึ้นมาจังสีห้อยดึงขึ้นมา ห้อยหยาขาด อันนี้ ห้อยหนูถือบ่วงเลยพี่น้อง อันเดยใส่บ่วงสิ่งไว้ ที่เรียก ใส่นี่นี่ เห็นไหม ห้อยเสียบที่ใส่อันนี้ห้อยเสียบว่างหันหรือว่า ใส่นี่ แต่ห้อยเสียบที่แรกที่ใส่นี่เบิ่งห้อยมุนๆ แต่ว่า บ่มีหนูครับเห็นแต่ขนแล้วก็บ่วงทิ่มอยู่นี่แหละ สิมันอิหยัง ซั่นเด้ ทางมันมาล่างๆนะพี่น้อง มันจะไปแบบพอเป็นห้อยนี่ไหมเห็นห้อยตีนห้อย มันเลียนไปแล้วนี่ไหม คันถือปลาเหนียวมันก็สิหลุดได้ปะ มันนี่ กัดหญ้า มันนี่ หญ้าขาด แบบเป็นนุ่มๆนะพี่พ่วงมันถิ่มอยู่พี่ครับ ไปจังใดเนาะ มา <laughs> นี่อิ่มซิมเลยพี่น้องเลย แต่มาถือมาหอดนี่แหละ ไอ้ มาหอดนี่ก็มาเห็นห้อยนี่แหละ คือหลุดเนาะไอ้หมอนี่ โอ้ เสยครับพี่น้อง งานสิได้ตื้มกัน หลังนี้ก็นี่มันจะเป็นห้อยนี่ มันทางมันเลียนเหยียบหญ้านะเพราะเป็นคล้องหมดแล้วก็ไป ใส่ไว้ นะ ถือแล้วก็หลุดบ่วงสลิงเนี่ยบ่วงสิ่งอย่างพี่น้อง สายสลิงคือสายเบรกรถนี่แหละมาแล้วพี่น้องเตรียมแรก เตรียมที่สองเตรียมแรก เตรียมที่สองครับเตรียมแรกหน่อยๆนึง ในประเทศไทย หุ่นครับ หมดควบที่ข้างในครับ หมดถือบ่วงสิ่งครับ เดี๋ยว โอ้ยทุก หนูใหญ่ครับตัวนี้ มันหนูตีนต่ำ โอ้ย เลือดพี่น้อง นี่เลย จิ๋วอีหลีพี่น้องยันบ่มันเนาะได้เอาไว้ก่อนครับ ถือบ่วงลวดธรรมดานี่แหละ <laughs> สองเต็มแล้วพี่น้องครับมัน ได้เต็มอีกเด้อพี่มี หลังหนึ่งเสียพี่น้องอยู่นี่ ถัดจากหลังมังหันแล้วมา ขามมาฟังทางผีมันเป็นทางออกมาจาก ทางในพ้นครับ เสียงห้องอยู่ เสียงห้องจุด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 อยู่ เสีย ไปใส่ โอ้ดีดครับหลังนี่ เป็นซุ่งหนูใหญ่เนี่ยพี่น้องทุ่งนี่ มันซุ่งหนูตีนตำพันแต่คิดว่าหนูตีนตำ แต่ว่าบ่วงสิ่งใส่เสยนะ ลากไปจังไหนเนาะ บ่ได้หยังอ้อมโพ้นมัน ลากขึ้นโพ้นเลย ผมทรง เห็นแต่ห้อยกัดๆอยู่ทั้งซื่อนี่แหละ ทั้งผานี่ขึ้นไปนะ ที่ลากไปอยู่ซื่อได้ มันมีแต่หญ้าคามันบ่อยากเปิดบัน เห็นไหม เห็นว่าพี่น้องมันห้อยมันกัด มันกัดหญ้ากัดยูมัน นี่มันเตืออยู่ซื่อนี่แหละ มันสิดิ้นหนูว่าพี่นะแต่ว่า พอแต่มาฮอดนี่แล้วคือบ่เห็นแต่เนาะ ก็นำ เบิ่งนี่แหละ นี่ก็ป่วยเด้ โอ้ยพี่น้องเดี๋ยวเขากลางทางเลย ยามบ่งก็บ่แล้ว เด้
ต้มน้ำทาแล้วนี่
เอาน้ำดะ
ฮะ ต้มน้ำทาแล้ว
ข่อยเสียหลังหนึ่ง เสียหลังหนึ่ง หลุดตัวหนึ่ง เดี๋ยวอยู่เลี้ยงแล้ว
มันไงพวกเขาว่าดี ว่าเสียก็ ถามว่า กินว่าเป็นยังไงเฮ็ดถ่ายอยู่หรอโอ้ มัน
วันนี้ได้หกอยู่เด้อเนาะโอ้ยเสียดาย ได้อยู่ซื่อเด้
อายุขั้นกลางหนึ่งเดียวเลย
ทางบุญก็ดันพยายามอยู่ หิวเขา
หิวอยู่บ่
หิวแล้ว
เฮาบ่หิวแล้วเฮา ท้องเขาขี้ไปเถอะ
หิวคักหิวแน่พี่น้องเนาะ โอ้ได้อยู่ได้กินอยู่พี่น้องรอบแรกหาแต้มผ่านเตยหายหลังหนึ่งหลุดหลังหนึ่งยังสิเห็นท้ายเบิ่งล่ะพี่น้อง
ไปยังไงครับ
เฮ้ยล่ะ
หาตัวบ่ได้ เอกงามงามดิ
พี่น้องเรียกยังนี่
141ไง
141พุ่นนะ
เออเลขยังงามว่ะ
โอ้เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อนี่
เฮาสิ ซื้อลอตเตอรี่ไปอยู่
141นี่แหละวันที่16สิฮอดนี่แหละเอางั้นวันที่1ตัวเนาะ <laughs> วันที่16มันไกลวะแล้ว เอ้ย
พกได้อีก
6 เดือนหนาว โอ้ยเมียอีดีพี่น้องสวัสดีมาฮอด ฮะ ทางบ้านเขาลกคนมันเลิกข้างน้ำมันฮ้อนมัน ห้องเดียวห้องทองเลย โอ้ย
ก่อนที่ละ นะฮะจะมีครูเหมือนเสาต้องได้ครูมันแท้
หาอยู่พ้นหน้าหอยดิบนี่ละ หาอยู่พ้นหน้าหอยดิบแต่ว่ายิ่งได้บุญแน่เลย
ยิ่งบ่
มันเรียนขึ้นมาจากหน้า มันคอยลุยไป เฮ้ย ห่างขวาขึ้น เห็นด้านหลังดำๆซ้ายเลยของเงาหาง เก็บมันบ่ถือกันเด้อ
บ่นั่น มาเชียดก็คือจังตัวใหญ่โพดว่าซั่นดอก ฮะ นะครับมันรีบ่ได้มา ก็ลบถอนของไว้เฮ็ดข้าวเย็นตัวว่าซั่น
ใช้ยิ่งเปิดเอาตัวนั้นมาโชว์นะ เดี๋ยว
นี่เนาะ บ่อยากถอนคนละเด่น
ตอนคนเราไปโอ้ผมไงเลยนะพี่น้องนี่รุ่น 7-8 ขีดแล้ว
ยุ่งโลด้วยนะ เหยียบโลนะ
อ้าวเมนูผัดครับพี่น้องมื้อนี้ เมนูผัด กล่องก็เป็นมันมั่ว โอเค ผัดหนูครับผัดหนูมาเด้อมีของน้ำกัน แซ่บ
หอมเลยบ่ หอมห่วยๆ อันนี้ ต้องเข้ากันนี่
มันขาดตอน
มัน เปลี่ยน จากต้มเป็นผัดเด้อพี่น้องเนี่ย มันบ่สดน้ำ นี่มัน พวกตะแบง แกง ข้านมา มันก็เกิด
ฟังเสียงฝนเด้อพี่น้องเด้อ นี่
กล่องไก่ไฟเลย กล่องหดเย็น
<laughs> อันติกน้ำ <laughs> ติกน้ำ บ่ได้ตั้งไกลวันนี้ซ้ำพุ่น ติกน้ำตั้งอยู่ซ้ำพุ่นกองไฟเอาเฟี้ยงหอบใส่บึ้มกัน <laughs> ห้อยข้อขวดหดเขาทางนั่นแหละทางกองไฟเห็นแล้วหดเขางอสงอกอยู่โอ้ย
ซุ่มหอบเพียงใช้ไฟสั่ง
ผู้เจ้าพากันเฮ็ดอีหยัง นี่ก็ว่าเสียวแก่หนาวจักหน่อยวันดอก โอ้ยวันดอกน้ำเกติกน้ำบนที่จมไม่ค่อยได้วันนะ
สั่งนี่ซุ่ม
พี่น้องครับโอ้
หอบเพียงโป่งไฟ
ย
มันลุก
บรรยากาศนี่สุดยอดพี่น้องเทิงหนาวเทิงร้อนเทิงลมเทิงไฟเทิงควัน <laughs> ปนกันสารพัด สารพัดสารเพนี่แหละ
หัวใจมันไม่กิน
เทิงหิวข้าว นะเดี๋ยว คอยเบิ่งไปเรื่อยๆพี่น้อง เติมน้ำแล้วเด้อพี่น้อง ว้า
อ๋อ มันเป็นต้มนี่มันเป็นต้มหรือผัดครับ
การต้ม <laughs> การต้มพี่น้องเอ้ย ถ่ายน้ำมันบกครับ รับประทานได้ สดน้ำจักหน่อยก็ได้
มันบ่คือผัด
น้ำในหวดเก่าจักหน่อยก็ดี
ไอ
หน่อยหยัง
้น้ำจู่ๆจังน้อยหรอวะ
ยังแซ่บจ้ะเนาะ <laughs> บ่เห็นหน้าเพิ่นเถอะเว้ย
โอ้ย
หันหน้ามายิ้มโกโก้จักบาดนะ
สุดยอดมื้อนี้ หิวคือกันเลยสั่นคือกันเลย คือพันเตยเนาะ
บ่หิวไปไสเนาะ <laughs> 4 ทุ่มแล้ว
มีซุ่มแล้ว เอาห้อง ท้องไป3ตัวบักใหญ่เลย
ใหญ่สองเท้าหนึ่งเนาะ
โอ้ย โอ้ โอ้ คือบ่อยู่ล่ะ
โชว์ยกโปได้อยู่เบิดข้างยกโปนะเนาะ <laughs> สวยงามพี่น้องนี่แหละเป็นภาพที่สวยงามครับมีหอดหม้อแกงหม้อต้มหม้อผัด <laughs> มีหอดหนู พันเถานั่งยิ้มนี่ก็โอ้ยนั่งยิ้มเปื่อยๆนี่ก็คักเล่นแล้ว
เอ้ย อู้แต่
ว้าย ตีลังกาลงครับ ล่าสุดที่ไปเนาะพี่น้องนี่ครับที่ว่าเพิ่นติดโพสต์ใน Facebook นี่แหละ
ลองซีเบิ่งบัดนี้
เอาชิมเบิ่ง ผลงานนี่มีแต่ของพันเถาผู้เดียวแล้วมื้อนั้น <laughs> นี่พันเตยแก่คำสาปได้แล้วพี่น้อง <laughs> เป็นไง โอ้
สุดยอดสุดยอด
คือโอ้คือโอ้
ก็มึง
โอ้น้ำเนี่ยเสร็จ ชิมน้ำเนี่ย
เมื่อวานเมื่อแจ
โอ้ยก็พอเจ้าว่า
เจ้าข้าวเจ้าเนาะ
เป็นหยัง
กับบ่แจนี่น่ะ เติมน้ำจังหน่อยบ่
โอ้ยหอมครับพี่น้องเอาดมกลิ่นน้ำเนี่ย
พอบ่
<laughs> เฮ้ย หอม
ทำนี่แหละเนาะ
ครับใส่ผักพอดี มัน
เอาเลยเนาะ
ก็อยากเลือกอยู่แต่ว่ามันใส่ผักกับเข้าไปกับ อยู่บ่อันนี้อยู่บ่ เอารสเอารสกินกับ
ใช่ใช่ เอาเลยบ่
เอารส แซ่บแล้วซ้ำนี่ มันก็อยากเลือกแน่อยู่แต่ก็บ่เป็นหยัง
มันกินกับข้าวเจ้าทีแล้ว
ขอกินกับข้าวเจ้ามันนัวมันบ่เป็นหยังพี่น้อง กินได้สบายแต่ข้าวเหนียวนี่บ่แนะนำ
เฮ้ย
อ่ะปงปงปงไปครับไปลุยกัน เดี๋ยวมื้อหลังพันแต่สิเอาโต๊ะน้อยมา นั่งคนละข้างสิเอาโต๊ะตั้งกลางโต๊ะตั้งอันนี้นั่งคนละขอบเอากล้องตั้งต่อหน้าให้เห็นหน้าทั้งสองคนเลยพี่น้องมื้อนี้ลืมว่าสิเอามาหั่นล่ะ ลืม อ่ะ พี่น้องมาเด้อกินข้าวนำกันครับ ตัดเสียบครับอยู่ดอกมึงส่งเนาะ เบิ่งจากสีสัน
สุดยอด
กับข้าวเจ้านำ เออได้บรรยากาศ
ใช่ไหมก็ปูคนกัน
บูชาเนี่ยพ่อใหญ่เฮาบ่ได้ไปบูชานำเฮาบ่เป็นหยังดอก ขอบคุณครับท่านเฒ่าเคยเฮาให้อยู่แถวกอคาพุ่นละ ตอนว่าอยู่ซื่อนี่ล่ะพุ่นมันมีโพนอีพ่อใหญ่เพิ่นอยู่ซื่อนั่น
เออ
ถือบ้านเฒ่านั่ง มาเด้อกินข้าวพี่น้องเอ้ย
กินไป
กินข้าวกินข้าวสุขุสุขคน แนวอยู่แนวกินเฮามีแจ่วพร้อม ซิมเบิ่งกันนะ นี่แหล้วพี่น้องฮอดเขาจั่งซี้ละ ครับเนาะ
เป็นไง ดูบ่
จั่งซี้อยากเลิกก็สุเทียอยู่ อย่างนี้ <laughs> แต่ก็เสียบคือเก่าแหล้วพี่น้อง อยู่ทงอยู่ท่า
ชิมไป
ปิดแล้ว
หอนๆเอ้ผัดหอนๆเลยพี่น้องเอ้ย จะทำกันนะ สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย
โอ้ย
โอ้ย นี่กินข้าวปลา กิน ยังผ่านเถากับผ่านเท้านี่ สุดยอดเลย มาปลา อยากผัดกับผัดอยากอ้อมกับอ้อม ผัดใส่หม้อนี่แหละครับ ไม่ยาก
บ่ยากจักเม็ด เดี๋ยวเกี่ยวเขาแล้วพี่น้อง ปิ้งเนาะกับยายเบิดกับตำบักหุ่ง ดีคักว่ะ นี่กระดูก
ท่านถามว่ามีแก้วหยัง จะได้แก้วจะได้กระดูกมัน
ยำกกหางใหญ่พี่น้อง เนื้อ
โอ้ย เปล่าได้แค้นเขา <laughs> นี่ละ กินจังเสียนี่จังแซ่บ
<laughs> ถ่ายรูปจักบาทนะพี่น้อง โดนถ่ายกินข้าวกินเนาะ พันเด็กเอาใส่อยู่แล้วแต่ว่าใส่เป็นหูขมขมอยู่ดอกหีดว่าได้หีดว่าได้ มันขาดแต่ว่า
แบบนี้ ผมจังหน่อย
แต่วางวินพอ บักกัน บักย่อมดองมันนะ <laughs> มันสิไข่แน่วันนะ
มันเท่าว่ามัน ใส่หนูเนี่ย <laughs> หาง ปลายหางมัน
โอ้แซ่บพี่น้อง แล้วพี่น้องกินข้าวก่อนไปเลย ไปกินน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ
มามามากินพันเต่า ผัดหนูเด้มันนี่มัน ยังสุดยอดเลยมัน
ต้ม โอ้ยแซ่บแซ่บแซ่บเอ้า จังไปลุ้นกันคลิปหน้า EP หน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายไปเด้อพี่น้องเด้อ